โอเคนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกแล้วครับผม เย้คูคูนะครับผมนะก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม TABS เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำของเรานะครับนะและในวันนี้เราจะมาสร้างตัวละครที่มีชื่อว่า Yoriichi จากดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับผม โดยสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยแน่นอนครับนะใครที่เคยดูดาบพิฆาตอสูรไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนครับผมนะโดยเขาเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มหรือว่าเป็นผู้ใช้ปราณตะวันคนแรกนั่นเองครับผมนะซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องอย่างมากเลยครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะสร้างเจ้า Yoriichi ออกมาใน tab ยังไงถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลย โอเคนะครับนะและแล้วเราก็เข้ามาอยู่กันในหน้านี้อีกแล้วนะครับผมนะก็รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับนะเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าผมนะโดยก่อนที่เราจะไปสร้างกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดูก่อนนะว่าเจ้า Yoriichi เนี่ยหน้าตาเป็นไง1 2 3แบบนี้เลยครับผมโอเคอย่างแรกก็นะเสียงเนี่ยเอาเป็นว่าผมจะใส่เป็นเสียงของซามูไรแล้วกันนะครับนะเพราะว่ามันก็แขนงเดียวกันนะโอเคไปต่อที่เสื้อผ้าดีกว่าเรามาเริ่มจากทรงผมกันเลยดีกว่าผมนะโดยสำหรับทรงผมเนี่ย แหมมันงานยากของเราอีกแล้วนะครับผมนะเอาเป็นว่าถ้าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยผมเขาก็จะยาวๆคล้ายๆกับโคคุชิโบใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นแบบพี่น้องกับโกคุชิโบเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะสร้างแบบคล้ายๆโกคุชิโบแล้วกันนะเอาเป็นว่าผมจะวาง base เป็นนี่ครับผม Regency hair ผมจะใส่เป็น Regency hair ก่อนแล้วก็ส่วนสีผมเนี่ยจะใส่เป็นสีแดงแล้วกันนะครับแบบผมจะใส่เป็นแดงเลือดหมูแบบนี้เลยนะครับโอเคต่อมาทรงเดียวไม่พอครับผมนะแหมจะมาหัวล้านแบบนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมเอาเป็นทรงต่อมาเนี่ยนี่แล้วกันนะผมนี่เอาเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์ผมนะเพราะว่ายังไงผมเขาก็ต้องมีความแบบชี้ๆใช่ไหมอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่ก็มันก็พอได้แหละแน่นอนไม่หมดแค่นี้อยู่แล้วเพราะว่านอกจากนี้ผมของ Yoriichi เขาจะแบบยาวๆด้วยใช่ไหมซึ่งถ้าพูดถึงผมยาวเนี่ยผมนึกถึงเจ้าทรงนี้ก่อนอันดับแรกเลยนั่นก็คือไอซ์เมดนั่นเองครับผมเอาจริงปะเกมนี้มันมีผมยาวไม่กี่ทรงหรอกก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วคือแค่นี้มันไม่น่าจะพอนะเว้ยเอาอีกสักทรงแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าทรงสุดท้ายเนี่ยผมจะใส่เป็นนี่แล้วกันครับผม นี่ Japanese hair ครับผมนะก็คือนี่เป็นไงผสมออกมาเฮ้ย ดูดีกว่าที่คิดนะเว้ยนี่เป็นไงครับผมนะก็โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับทรงผมของน้อง Yoriichi นะครับนะก็ได้แหละนะครับผมโอเคไปกันต่อสำหรับชุดครับผมนะสำหรับชุดเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มของหน่วยพิฆาตอสูรแต่ว่าเขาก็แต่งตัวคล้ายๆกับโกคุชิโบใช่ไหมแถมใส่เสื้อคลุมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพูดถึงเสื้อคลุมเว้ยเอาแน่นอนผมนึกไปไกลไม่ได้อะนอกจาก Pirate Coat ครับผมก็คือผมว่า Pirate Coat เนี่ยแม่ง work สุดละนะครับผมแล้วก็ส่วนสีเสื้อเนี่ยเป็นสีแดงครับผมนะจะแบบเอาเป็นว่าผมเอาเป็นสีแดงแบบนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนด้านนอกเนี่ยเอาเป็นแบบแบบให้มันตัดกันนะครับเอาจริงป่ะคือมันไม่ต่างกับสี basic เลยแล้วก็ส่วนไอ้ตรงปลายนี่เอาเป็นสีแดงแบบนี้เทปแล้วก็เป็นเสื้อคลุมสีแดงแบบนี้ครับผมนะต่อมาถึงเสื้อด้านในบ้างครับนะจริงๆเสื้อด้านในเนี่ยเขาจะใส่แบบแหวกแหวกหน่อยใช่ไหมเขาจะแบบแหวกหน่อยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดถึงแหวกเนี่ยว่าแหวกแบบนี้ไปเลยไหม เอ้ยผมว่าได้นะครับโอเคผมว่าผมใส่แบบแหวกแบบแหวกแหวกแหวกแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เขาจะใส่เป็นสีส้มก็ไปเลยแต่ว่ามันมีอยู่สีส้มไม่กี่สีจะอันนี้ก็แสบไปเอาแบบนี้แล้วกันนะเป็นแบบสีส้มแบบนี้ก่อนนะครับอันนี้คือเป็น base นะครับแบบว่าเป็น base ไว้ก่อนนะครับแต่ส่วนปกก็สีแดงแบบนี้ผมว่าน่าจะดูดีแล้วนะครับผมไปที่ด้านในต่อดีกว่านะสับด้านในเนี่ยผมว่ามันจะต้องเป็นใส่เสื้อแบบคอวีใช่ไหมแล้วก็จะต้องแหวกอีกอ่ะคือมันใส่หลายชั้นนะแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยแม่งก็ไม่มีกิโมโนด้วยไงไม่งั้นเนี่ยผมจึงจะขอใส่เป็นเจ้านี่ไหมเฮ้ยอันนี้แล้วกันครับผมนี่โอเคผมว่า น่าจะได้นะสำหรับทรงนี้เนี่ยน่าจะได้อยู่นะครับนี่มันจะเป็นแบบเสื้อแบบนี้ไงแล้วพอเราเปลี่ยนเป็นสีส้มเนี่ยมันก็จะแบบเฮ้ยดูใกล้เคียงเว้ยแบบดูใกล้เคียงขึ้นมาหน่อยนะครับนะประมาณนี้น่าจะได้ส่วนเสื้อด้านในเนี่ย เอาเป็นสีดำแล้วกันนะมันเพราะว่าข้างในเขาใส่เป็นสีดำใช่ไหม Yoriichi โอเคแบบนี้ อ่ะก็น่าจะได้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนสีผิวเนี่ยมันจะมีตรงเนี้ยมันจะมีบริเวณสามเหลี่ยมตรงเนี้ยมันทำให้ดูไม่สวยเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใส่เป็น Regency shirt แล้วกันนะผม จะใส่แบบ Regency shirt เข้าไปตรงนี้เพื่อให้มันกลายเป็นสีขาวแบบนี้ฮะแล้วก็ใส่เป็น pirate shirt แบบนี้ นี่โอเคเลยผมว่าแบบนี้เนี่ยน่าจะเหมือนกว่าครับผมนี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้แล้วอันนี้เป็นสีขาวแบบนี้เฮ้ยเป็นไงอันนี้คืออย่าเพิ่งดูท่อนล่างนะท่อนล่างยังไม่เสร็จใช่ไหมดูท่อนบนสวยนะเว้ยผมว่าแบบนี้ได้แล้วนี่แหละคือ Yoriichi ที่เราต้องการโอเคผมว่าท่อนบนเนี่ยน่าจะเสร็จละไปกันต่อที่กางเกงเลยดีกว่ามันซับกางเกงเนี่ยผมจะใส่เป็นเหมือนกับนินจาแบบนี้ไหมโอเคแล้วก็กางเกงสีดำอันนี้น่าจะเป็นแบบตามสูตรของหน่วยพิฆาตอสูรได้เลยนะแบบนี้ดำขาวแบบนี้ฮะแล้วก็จะมีแบบเขาเรียกว่าไงกระโปรงไหมหรือแบบจะมีกระโปรงนิดนึงใช่ไหมอยู่ตรงไหนวะตรงตัว นี่ไหม เป็นแบบตัวนี้แล้วกันนะครับเพราะว่านี่ไงมันจะเป็นกระโปรงจริงๆมันก็ไม่ใช่กระโปรงนะให้เรามองว่าเป็นแบบกิโมโนดีกว่านะแบบเนี้ยน่าจะพอได้นะครับผมนะแล้วก็โอเคผมว่ามันก็น่าจะได้แล้วนะครับผมนะเราก็ทำการแค่ใส่เข็มขัดเว้ยปิดไปหน่อยอย่างนี้ไหมโอเคไหนๆเอ้ยแต่มันมีโผล่มาตรงนี้นิดนึงอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใส่เป็น pirate belt เข้าไปหน่อยแล้วกันนะครับผมคือแบบบางๆไปหน่อยไหม แบบนี้แล้วกันนะแล้วก็เอาอันนี้ออกฮะใส่เป็น pirate belt แล้วกันโอเคสุดท้ายรองเท้านะสำหรับรองเท้าเนี่ยก็จะใส่เป็นเอาเป็นนินจาไปเหมือนเดิมแล้วกันเนอะ เพราะว่าเขาก็เป็นนินจาใช่ไหมเอาเป็นว่าผมใส่เป็นแบบนินจาเหมือนเดิมแล้วกันนะครับแล้วก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเปลี่ยนสีผิวครับผมนะซึ่งก็เป็นงานถนัดของเราเพราะว่าแล้วก็เปลี่ยนแม่งทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมโอเคแบบนี้แบบนี้และสุดท้ายตรงมือแบบนี้และก็แบบนี้ครับผมโอเคครับนะก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะเพียงแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้Yoriichi ที่สมบูรณ์แบบของเราแล้วนะครับนะเห็นไหมก็คือแบบถึงแม้ว่าอาจจะมีแบบแซมๆหลุดออกมาบ้างนิดหนึ่งนะครับแต่ก็เฮ้ยก็ได้อยู่นะครับนะนี่ก็เป็นดูเป็น Yoriichi แล้วนะโอเคครับนะไปกันต่อที่อาวุธกันเลยดีกว่าครับนะสำหรับอาวุธเนี่ยแน่นอนครับนะสำหรับเจ้า Yoriichi เนี่ยก็จะใช้เป็นดาบคาตานะก็คล้ายๆกับพวกเสาหลักเลยนะครับนะโอเคส่วนดาบของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำตัดแดงใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเกิดผมให้เป็นสีดำเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแบบคล้ายๆกับทันจิโร่ไปหน่อยนะครับเอาเป็นว่าเพื่อจะเป็นสีแดงแล้วกันนะเอาแบบแดงแบบนี้ไหมเดี๋ยวเป็นมาใส่เป็นแบบแดงแบบนี้แล้วกันนะครับส่วนอันนี้ เอาเป็นแดงแบบอ่อนๆแบบนี้ฮะแล้วก็ที่กั้นดาบเป็นสีทองทำแบบนี้แล้วกันนะครับผมโอเคแล้วก็ด้ามจับก็เป็นสีทองนะครับสีทองแบบไหนดีแบบนี้ฮะด้านในก็ทองนะเอาทองไม่ทั้งหมดแบบนี้ฮะและสุดท้ายที่ก้นสีเหลืองแล้วกันแบบนี้โอเคผมว่าแบบนี้น่าจะดีแล้วนะครับเพราะว่าผมมองว่าดาบทองเนี่ยดูเท่ดีนะครับโอเคไปต่อกันที่ ability อย่างรวดเร็วเลยดีกว่านะโดยสำหรับ ability ของเจ้าตัวนี้เนี่ยผมว่าคงจะต้องใช้สูตรแบบมุซันใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่สามารถไล่ต้อนมุซันจนมุมได้เว้ยเพราะฉะนั้นระดับพลังต้องเกือบเท่ามุซันหน่อยครับนะก็โอเคเดี๋ยวเราจะทำการใช้สูตรเพิ่มจำนวน ability แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาใส่กันก่อนเลยดีกว่านะอย่างแรก skill หลบผมใส่เป็น Shogun Dodge ฮะแล้วก็ใส่เป็น backward dodge ด้วยโอเคเอาสัก 2 อันแล้วกันนะ backward dodge เพราะว่าตัวนี้แบบหลบหลบพุ่งๆหน่อยแล้วกันนะครับโอเคแล้วก็สุดท้ายJester Dodge นะครับผมโอเคผมว่า skill หลบประมาณนี้น่าจะพอครับนะต่อมา skill การเข้าโจมตีฮะผมจะใส่เป็น Foolish Jump นะฮะแต่ว่าจะใส่เป็น 2 อันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการเพิ่มจำนวนแบบนี้ ฮะเพียงเท่านี้เราก็จะได้ช่องใส่เพิ่มขึ้นมานะโอเคเราจะใส่เป็น Foolish Jump 2 อันใช่ไหมต่อมาก็จะเป็น Master Block นะฮะต้องผมอาจจะใส่เป็นบล็อกเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันจะได้สามารถกันมนต์อสูรของมุซันได้นะเวลามุซันยิงมาเนี่ยมันจะได้ปัดได้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็โอเคใส่ Cheater Parry ไปนิดนึงฮะแล้วก็ ต่อมา skill ฟันฮะ skill ฟันผมจะใส่เป็นของ Red Jade ไหมโอเคผมจะใส่เป็นของ Red Jade แล้วกันนะเอาสัก 3 อันโอเคสัก3อันกำลังดีครับผมนะแล้วก็ ใส่ Giant Fear เข้าไปนิดนึงฮะทำให้แบบตกใจเล่นนะครับแล้วก็ Spin to Win ด้วยนะครับ Spin to Win นี่ก็ดีนะครับแล้วก็ Cavalry Charge แน่นอนCavalry Charge ต้องมีเข้ามาหน่อยนะแล้วก็ Red Jade Kick ฮะแล้วก็ Hurricane Slash แล้วกันนะครับผมโอเคผมว่าเพียงเท่านี้เนี่ยน่าจะพอแล้วครับนะอันนี้ก็ล่อไป 18 skill แล้วครับนะคือมันก็เยอะเกินไปเนี่ยเอาประมาณนี้ผมว่าน่าจะเหมาะแก่การที่เป็นนักดาบผู้แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับผมโอเคผมว่าประมาณนี้น่าจะได้นะครับผมโอเคไปต่อกันที่ stat อย่างรวดเร็วกันเลยดีกว่าครับผมนะสำหรับ stat เนี่ยมันก็ต้องเยอะหน่อยใช่ไหมโดยเลือดเนี่ยผมจะให้เป็น 7,000 แล้วกันนะครับพอๆกับอสูรข้างขึ้นนะโอเคส่วนไซส์เนี่ยเอาใหญ่กว่านิดนึงตัวใหญ่หน่อยๆนะครับผมแล้วก็น้ำหนักไม่ต้องหนักมากมันจะได้พุ่งง่าย speed 15 เลยเน้นความไวไป Attack Speed 10 และสุดท้าย damage 20 ไปเลย โอเคแล้วก็แบบนี่มาเวอร์ไปหน่อยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าราคาของเจ้า Yoriichi ของเราเนี่ยจะสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ 1 2 3โอ้โห 11,960 เขานะทำไมมันไม่ 12,000 ไปเลยนะครับแล้วก็โอเคได้อยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงนะกันนะครับผมนะ say cheese หน่อยพี่ say cheese โอเคแล้วก็ตั้งชื่อว่า Yoriichi โอเคนะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันเนี่ยผมขอชี้แจงนิดนึงนะคือเมื่อกี้ผมไปแอบ buff น้องเข้ามานิดนึงก็นะโดยใส่ skill กระทืบเท้าแล้วก็ Banshee Scream เข้าไปนะคือแบบว่าทำให้น้องเขาแบบดูมีสีสันเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเราไปดู ability ของน้อง Yoriichi ดีกว่าเราดูซิว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าผมไปกันเลยโอเคจากนี้มาแล้วก็โอ้โหพุ่งไปหนึ่งตัว ทีเดียวแตกนะเอาทีเดียวแตกไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะเจ็บคอเตะเตะโอ้โห Banshee Scream หนึ่งทีโอ้โหแถมเมาเอาเว้ย combo combo แล้วก็โอ้โห อะไรอ่ะยังพากไม่ทันไรยังพูดไม่ทันจบเลยชนะซะแล้วนะครับนี่เป็นไงคือแบบสมกับเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดเลยแบบสมกับเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งจริงนะครับผมโอเคเมื่อกี้เราลองกับแบบลูกกระจอกไปแล้วนะครับผมลองแบบอัพระดับมาแบบของจริงเลยไหม เอาแบบโชกุนไหมเดี๋ยวเราลองมาจับน้องเขาเนี่ยมาปะทะกับโชกุนสัก5ตัวดีกว่าครับผมดูที่ว่าเฮ้ยราคาก็ต่างกันพอสมควรอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Yoriichi ของเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะโชกุนทั้ง5ตัวได้หรือไม่ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลยโอเคตอนนี้มาแล้วโอ้โหพุ่งไปแล้วนะโอ้โหทีเดียวแตกดอกเดียวแตกอะท่านผู้ชมโอเคดอกเดียวแตก2รอบ2รอบ3รอบ4รอบ4รอบยังไม่พอและสุดท้ายยังไงสุดท้ายยังไงโอ้โหสะดุดแล้วก็กระโดดไปโชกุนใช้ปลาอัศนีปราณอัศนีโบโอ้โห Yoriichi โดนแต่บอกว่าแค่นี้ชิวๆไม่ทำไม่เจ็บไม่คันไม่อะไรแล้วก็โอ้โหชาร์จเข้าไปครับผมคือเขาเรียกว่าไงอ่ะคือน้องเขาก็แบบเน้นการโจมตีแบบเร็วๆใช่ไหมคือน้องเขาจะไม่ค่อยได้ใช้ปราณนะแต่จะเน้นความเร็วในการโจมตีซะมากกว่านะผมว่าโอเคต่อมาผมคิดว่าแม่มันสู้กับโชกุนมันกากเกินไปอ่ะคือแม่งระดับ Yoriichi ต้องสู้กับอะไรโหดกว่านี้หน่อยไหมเอาแบบอาร์ทิมิสไหมอาร์ทิมิสสัก5ตัวกับซามูไรใจแอนสัก3ตัวนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้อง Yoriichi นี้จะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลยโอเคจากนี้มาแล้วก็พุ่งไปโอ้โหเอาดิยิงไม่ทันยิงไม่ทันยิงโอ้โหเอาเว้ยจังหวะนี้กระโดดหลบครับนะกระโดดหลบอย่างเทพกระโดดหลบเทพได้ไงปัดทิ้งปัดทิ้งเอาดิยิงเข้ามาก็ไม่เข้าเว้ยยิงก็ไม่เข้าหรอกเว้ยเอาดิโอเคพุ่งไปอีกแล้วพุ่งไปพุ่งมาแดดไปแดดมาโอเคตอนนี้ประชิดแล้วนะจังหวะนี้ Yoriichi ประชิดแล้วโอ้โหปล่อยปานวาลีไปเปิดปานวาลีเข้าไปครับนะกระโดดกระโดดขึ้นมากระโดดหลบแล้วยังไงไม่โดนเว้ยเอาดิยิงไม่โดนอ่ะบอกเลยยากยากเอ้ยกระโดดหลบโอ้โหไม่กระโดดอย่างเทพท่านผู้ชมโอ้โหแต่ กระโดดมาไกลเกินป่าวะโอเคจากนี้พุ่งไปใหม่พุ่งไปใหม่เฮ้ยเอาหน่อยดีเอาหน่อยเอาหน่อยจังหวะนี้ถือดาบท่ายากแล้วก็ แหมไอ้นี่ก็กระโดดอย่างเดียวเลยพลังช้าพลังใจโอเคพุ่งไปอีกรอบหนึ่งพุ่งไปอีกรอบเจ็บเจ็บบอกพุ่งไปอีกรอบหนึ่งเจ็บเจ็บยังไงตอนนี้เหลือ2ตัว3ตัว2ตัว2ตัวได้ไงโอ้โหมาไป1ตัว3ตัวสุดท้ายตอนนี้ Yoriichi พุ่งเข้าไปโอ้โหกระโดดเข้าไปแหมนี่ก็กระโดดไปกระโดดมาเลยโอเคจังหวะนี้ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายยังไงโอ้โหเรียบร้อยครับผมนะ แหมคือแบบเน้นกระโดดไม่เข้าใจเลยนะครับแต่ก็โอเคก็ถือว่าชนะแบบ easy win อยู่ไหมก็ยังแบบ easy win อยู่นะครับนะก็คือแบบไม่ต้องใช้ปงไม่ต้องใช้ปานก็ยังสามารถชนะได้เลยเราอัพระดับแล้วกันนะเอาเป็นแบบโหดๆเลยไหม Super Boxer 5ตัว ดูสิ5ตัวนี้เนี่ยจะเอา Yoriichi ลงได้หรือไม่ไปดูกัน โอเคจากนี้มาแล้ว Yoriichi ชาร์จไปโอ้โหปึ้งเป็นหนึ่งทีโอ้โหคือด้วยความเร็วระดับนี้นะทำให้มันอาจจะแบบทะลุไปหน่อยนะครับนะโอเคแบบนี้แล้วไงโอเคฟันไปโอเคจังหวะนี้โอ้โหนัวมากนัวมากตอนนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นนัวมากนัวมาก Yoriichi ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอเคโดนซุปเปอร์บ็อกเซอร์ซุปเปอร์เซอร์โดนฟัน แล้วฟันทีเดียวแตกเลยโอเคไปไหนแล้วก็ปาวาลีไปหนึ่งทีปาวาลีไปหนึ่งที Yoriichi อย่าบอกยังไงอุ้ยแค่นี้แค่นี้มาเหอะอู้แกไม่ใช่คู่แข่งที่แท้จริงของข้าแล้วก็หลบไปหนึ่งทีหลบไปหนึ่งทีแล้วก็ combo เอาไว้ซุปเปอร์บ็อกเซอร์ก็หลบเหมือนกันซุปเปอร์บ็อกเซอร์ก็หลบเหมือนกันแล้วบอกแค่นี้แค่นี้ยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยจังหวะนี้นัวมากเลยนะจังหวะนี้นัวมากแล้วก็ยังไงโอเคจังหวะนี้สุดท้ายตัวสุดท้ายสุดท้ายโอ้โหหมุนไปหนึ่งทีพุ่งเข้าไปดาบนี้ เตะไม่โดนครับนะปราณอัศนี แล้วยังไงตายไหมตายไหมแต่โอ้โหเรียบร้อยผมนะแม่ ตายเร็วมากครับผมโอเคเมื่อกี้ซุปเปอร์บ็อกเซอร์ก็ยังเอาไม่ลง เอามาสู้กับดาร์พีเซนเลยไหมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า Yoriichi ของเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะดาร์พีเซนได้หรือไม่ไปกันเลย โอเคจากนี้มาแล้วโอ้ปล่อยมือมาแล้วโอ้โหโดนจับโดนจับแล้วไงโดนจับแล้วไงโอ้โหโดนทุ่มไหมยังไม่โดนเฮ้ยจังหวะนี้หัว โอเคมันก็ยากนะครับคือยังไงมันก็เอาชนะไม่ได้อยู่แล้วเมื่อกี้เราลองสู้กับพวก unit ธรรมดาแล้วเดี๋ยวเรามาสู้กับ unit หน่วยพิฆาตอสูรของเราดีกว่าผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาสู้กับแก๊งพระเอกไหมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับแบบว่านักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยจะสามารถเอาชนะพวกพระเอกของเราได้หรือไม่ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลยโอเคจากนี้มาแล้วแล้วก็โอ้โหเนสโกะโดนฟันไปหนึ่งทีตายไหมตายไหมโอ้โหแค่เห็นก็ว่าตายแต่ยังไม่ตายแล้วตอนนี้ยังไม่ตายแล้วก็ยังไงโอ้โหโดนมึนไปโดนมึนไปลุกขึ้นมาโอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ยจังหวะนี้เดือดมากเดือดมากนะจังหวะนี้ยังไงโอ้โหเนสโกะเนสโกะชนะเฉยเลยเว้ยโอเคไม่แน่ว่ะคือ Yoriichi เขาจะแบบแพ้ skill หมาหมู่ไงคือแบบถ้ามัน1-1เนี่ยมันก็อาจจะชนะใช่ไหมเอาเป็นว่าเราเอาแก๊งพระเอกออกไปแล้วกันนะคือมันโกงนะครับนะเอาเป็นว่าสู้กับเหล่าเสาหลักไหม สัก3ตัว ทั้ง3ตัวผมว่าน่าจะได้อยู่นะสัก3ตัวเนี่ยโอเคมาดูดีกว่าว่า Yoriichi ของเราจะสามารถเอาชนะได้ไหมไปดูกัน โอเคจากนี้มาแล้วนะจังหวะนี้มาแล้วก็ไงโอ้โหพุ่งไปหนึ่งทีนะเอาไว้จังหวะนี้เสาหลักมึนงงสำหรับมึนงงโอ้โหชิโนบุชิโนบุเอาไว้ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเข้ามานะยิงไม่โดนระเบิดพลังเข้าไปเฮ้ยเอาไว้โอ้โหโอเคจังหวะนี้กระโดดมากระโดดมาแล้วแล้วก็ยังไงตอนนี้อุ้ยตายไปหนึ่งแล้วโอ้โหกิวตายเร็วมากแล้วก็สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายโอ้โห โอเคเดี๋ยวผมลองจับเจ้า Yoriichi เนี่ยมาสู้กับทันจิโร่กับกิยูไหมสองตัวนี้ดีกว่านะผมว่าถ้าสู้เป็นกองทัพมันสู้ไม่ไหวแล้วมาดูกันดีกว่านะแบบว่า Yoriichi สามารถเอาชนะพระเอกสองตัวนี้ได้หรือไม่ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าผมไปกันเลยโอเคจากนี้มาแล้ว Yoriichi พุ่งเข้าไปโอ้โหเอาเว้ย โอ้โหดาบเดียวเก็บภายในดาบเดียวนะเฮ้ยมันจะโหดเกินไปแล้วนะแล้วก็สุดท้ายทันจิโร่เอาเว้ยม้วนม้วนตัว step ม้วนตัว step ม้วนตัวแล้วทันจิโร่ยังไงทันจิโร่มึนงงทันจิโร่ทันจิโร่ทันจิโร่ เฮ้ย โอ้โหพี่ภาพนี้สวยมากเลยนะดูดิแม่กิยูไม่ทันไรโดน Yoriichi ดาบเดียวแตกแล้วโอเคนะเดี๋ยวเราลองจับเจ้า Yoriichi ของเราเนี่ยมาปะทะกับ โกกุชิโบดีกว่าไหม คือทั้งสองคนนี้เนี่ยถ้าใครอ่านมังงะก็รู้ดีครับนะเป็นคู่ปรับตลอดกาลเลยครับผมเพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นพี่น้องกันนั่นเองครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับนะว่าระหว่างคนพี่กับคนน้องใครจะชนะกันไปในศึกนี้ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยโอเคจากนี้มาแล้วพุ่งเข้าไปโอ้โหพุ่งเข้าไปบนจังหวะนี้โอ้โหโกคุชิโบเปิดพลังไปครับนะโกคุชิโบเปิดพลังอุ้ยโดนได้รับ damage นิดนึงแต่บอกว่าแค่นี้ชิวๆแค่นี้พี่โดนมาเยอะแล้วเพื่อนน้องพี่ทำได้เพื่อนน้องพี่ทำได้โอเคเอาไว้ โอ้โหเอาไว้ไปเอาเข้าไปนะปราณวาลีไปหนึ่งรอบปราณวาลีไปหนึ่งรอบแล้วก็ยังไงฟันไม่โดนต่างคนต่างฟันไม่โดนแล้วก็อุ้ยเอาไว้เอาไว้วันนี้โกคุชิโบโกคุชิโบอุ้ยเปิดปราณอัศนีปราณอัศนีปราณอัศนีโอ้โห โกคุชิโบไวกว่าแล้วยังไงไม่ตายไม่ตายขอเอาคืนได้ไหมโอ้ไม่ได้ครับผมนะบอกว่าแค่นี้ต่อให้ครับนะวันนี้ Yoriichi ต่อให้ Yoriichi ต่อให้แล้วก็ทั้งสองคนต่างสู้กันไปสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีมากครับนะตอนนี้โอ้โหผมมองไม่ออกเลยนะมองไม่ออกเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะไปศึกนี้โอเคทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากและสูสีกันมากยังไงยังไงล่ะทีนี้แดดกันไปแดดกันมา เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับนะ Yoriichi เป็นฝั่งชนะไปครับผมเฮ้ยคู่นี้สูสีกันมากเลยครับนะด้วยความที่เป็นนักดาบทั้งคู่ก็สู้กันด้วยเพลงดาบครับนะถือว่าสู้กันอย่างสมเกียรติแล้วนะครับผมโอเคนะเมื่อกี้เนี่ยเราเอาสู้กับโกคุชิโบไปแล้วชนะชิวๆเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเราลองมาจับ Yoriichi มาปะทะกับอสูรข้างขึ้นกันไหม เอ้ยคือเมื่อกี้แบบ1 vs 1อ่ะมันชิวๆไงเดี๋ยวเราลองมา test เล่นมาว่าแบบถ้า1 vs 3เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะกันไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าไปเลยโอเคจากนี้มาแล้วแล้วก็แดกเข้าไปเหมือนเดิมก็โอ้โหที่จะเกิดขึ้นเร็วมากนะโดมะก็ยังยิงอยู่ครับผมนะโดมะนี่เป็นสาย support ไปนะครับแต่ Yoriichi บอกแค่นี้พอได้อยู่พอได้อยู่เว้ยขออย่างเดียวขออย่างอย่าเพิ่ง โอเคครับนะและสุดท้ายเดี๋ยวเราลองจับเจ้า Yoriichi มาปะทะกับมุซันดีกว่าผม นี่โอเคเราโอ้ยเอาเว้ยศึกนี้แหละแดงเดือดเอ้ยไม่ดิไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็คือว่าอย่างที่ทราบกันนะครับว่าครั้งก่อนที่เจอกันเนี่ย Yoriichi ก็ตอนมุซันจนมุมไปเลยใช่ไหมแต่ครั้งนี้เนี่ยลองดูดีกว่าไว้ว่า Yoriichi ของเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะมุซันของเราได้หรือไม่ถ้าพร้อมกันเลยแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลยโอเคจากนี้มาแล้ว Yoriichi พุ่งเข้าไปแล้วมุซันถอยครับนะมุซันถอยมุซันกลัวแล้วไงโอ้โหแดงไปหนึ่งทีเอาครับผมนะตอนนี้เพลงดาบของ Yoriichi ฟันมุซันไปหนึ่งทีแล้วแต่ยังไงมุซันบอกแค่เด็กเอ้ยเอาเว้ย เฮ้ยตายคู่ครับผมไม่อยากจะเชื่อโอเคแต่มันคือว่าสีฟ้าชนะแต่ก็สุดท้ายคือตายคู่มาเห็นไหมเห็นตามุซันไหมบ้าน่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองใหม่อีกรอบแล้วกันนะครับนะเมื่อกี้เกิดขึ้นเร็วมากนะ ไปชมกันอีกรอบโอเคจากนี้ Yoriichi มาแล้วผมจะขอ slow แล้วกันนะว่ามีจานปล่อยเช้าเข้าไปแล้วยังไงโมริจิโอ้โหกระโดดไม่โดนครับนะกระโดดไม่โดนเฮ้ยฟันขามหนึ่งทีฟันขามหนึ่งโอเคเตะไปหนึ่งทีเตะไปหนึ่งทีมุซันโอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ยมุซันเมาจังหวะนี้ combo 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 แล้วไง เฮ้ยเกือบแล้วแล้วก็โอ้โหมุซันปล่อยพลังครับนะจังหวะนี้มุซันปล่อยพลังโมริจิปัด โอ้โห Yoriichi ปัดแล้วแต่ว่าปัดไม่ได้จริงๆว่ะไม่ไหวจริงๆครับผมโอเคนะครับตรงนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้าง Yoriichi จากเรื่อง Demon Slayer เป็นยังไงกันบ้างครับผมนะก็ก่อนอื่นเลยผมขอพูดก่อนเลยนะครับว่าจริงๆเนี่ยผมอยากสร้างปานตะวันให้น้องเขามากนะแต่ว่าแบบคือมันไม่มีอ่ะผมไม่รู้แล้วก็ผมก็ไม่ทราบด้วยนะว่าผมจะใส่แบบ option อะไรให้น้องเขาดีนะครับนะก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับนะอาจจะไม่ได้เก่งมากนะเพราะว่า Yoriichi จริงๆเขาก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าสู้เป็นกลุ่มเนี่ย Yoriichi อาจจะพ่ายแพ้นะครับแต่ว่าเกิดว่าสู้1 vs 1เนี่ยผมว่าน้องเขามีโอกาสที่ชนะมากกว่าโอเคถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าส่วนนี้สวัสดีครับผม bye จ้า